I remember a time before all of this. There was life. There was freedom. That's long gone now. The disease spread quickly,
ในช่วงหลายๆ ปีที่ผ่านมา
and only a few were immune.
เราอาจเคยได้ยินเกม
Lost and desperately fighting for survival.
แนว Survivor ที่ออกมามากมายเกลื่อนตลาด ไม่ว่าจะเป็น PUBG Z1 Free Fire
Society has fallen.
หาเหวอะไรเยอะแยะ อื่นๆอีกมากมาย
There's nowhere left to run,
และหลายคนก็อาจเคยได้ยินชื่อ
nowhere to hide.
DayZ แต่ก็คงลืมมันไปแล้ว
No laws or rules. Every man for himself.
เพราะงั้นวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ DayZ เกมซึ่งเป็นต้นกำเนิดของเกม
Welcome to Chernarus.
Survivor หลายๆเกม
You're in hell now, and there's no way out.
DayZ คือพ่อทุก สถาบัน
Just keep moving,
อ่ะ ไม่ใช่
keep hiding,
DayZ คือเกมที่ถูกพัฒนาโดยบริษัทผู้ผลิตเกม
keep surviving.
Bohemia Interactive
Kill or be killed.
เจ้าของเกมในตำนานอย่าง Arma
ไอ้สัส
DayZ เป็นเกมแนว Survivor ในรูปแบบฮาร์ดคอร์โคตรๆที่จะให้ผู้เล่นได้สวมบทบาทเป็นผู้รอดชีวิตในโลกยุคหลังไวรัสซอมบี้ระบาด เกมได้วางจำหน่ายในปลายปี 2018 ช่วงเปิด บริการในช่วง
But don't get your hopes up too high,
แรก เกิดปัญหาอย่างมากเนื่องจาก
because everyone has a bullet with a name on it.
พบบั๊กเยอะ มากๆ สิ่งของในเกมก็มีน้อย ระบบต่างๆก็ไม่ สมบูรณ์
And it's just a matter of
ทำอาหารการกินก็ไม่ได้ ล่าสัตว์ก็ไม่ได้ และพื้นที่ในการหาสิ่งของต่างๆ มันก็มีจำกัดในบางพื้นที่เท่านั้น อย่างเช่นปืน ก็จะหาได้แค่สถานที่ที่เป็นของกองทัพเท่านั้น จึงทำให้ผู้เล่นใหม่ถูกผู้เล่นเก่าตบเกรียนแตกไม่สามารถเอาตัวรอดได้เลย กระแสตอบรับในช่วงแรกจึงไม่ค่อยดีเท่าที่ควร แต่ปัจจุบัน DayZ ได้มีการพัฒนาระบบต่างๆ ภายในเกมระหว่างผู้เล่นและทีมงาน โดยเปิดให้มีการสร้างม็อดเพื่อทำให้ตัวเกมมันดูน่าเล่นมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอาหารยาและอาวุธ และยานพาหนะ รวมจนถึงระบบการสร้างฐาน ระบบการทำอาหาร การล่าสัตว์ ตกปลา และแผนที่ใหม่ๆ ให้ผู้เล่นไปสำรวจอีกมากมาย มันจึงทำให้ตัวเกมมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น
The disease spread quickly,
มาพูด ถึงเรื่องการเล่นกัน
and only a few were immune,
บ้าง ก่อนอื่นเข้าไปในเกมครั้งแรก
lost and desperately fighting for survival.
ผู้เล่นจะได้ รับแค่ เสื้อยืดคอกลมตาห่าน กางเกงขาสั้น และรองเท้าผ้าใบเก่าๆเน่าๆหนึ่งคู่ ผลไม้หนึ่งลูก
There's nowhere left to run,
แล้วมันก็เน่าด้วย กับเศษผ้า ที่เอาไว้พันแผล
nowhere to hide.
ไม่รู้ว่ามันผ้าเหี้ยอะไรอย่างกับผ้าเช็ดตีน
Or rules,
กับโก สติ๊ก
every man for himself.
กระเจียวเรืองแสง ที่เอาไว้หักตอนกลางคืนแล้วมันก็จะมีความสว่างขึ้นมาแค่หนึ่งอัน
Welcome to Chernarus.
เราก็จะต้องเอาชีวิตรอดให้
You're in hell now,
ได้จากการหาของใช้ที่จำเป็นในสถานที่
and there's no way out.
ต่างๆในแมป
Keep moving.
ไม่ว่าจะเป็นอาหาร
Keep hiding. Keep surviving.
ยา เสื้อผ้า ในระหว่างที่เราหาของอยู่นั้น
Kill
อุปสรรคภายในเกมมันก็จะมีพวก
or be killed.
ผีห่าซอมบี้ สัตว์ป่า ผู้เล่นด้วยกันเอง
The disease spread quickly,
หรือแม้แต่สภาพ อากาศที่มันส้นตีนสุดๆ
and only a few were
ที่จะคอยมาขวางเราไม่ให้เราเดินหาของได้ง่ายๆ
lost desperately for survival.
ทุกอย่างในเกม ล้วนฆ่าเราได้หมด
Society has fallen.
หากเสื้อผ้าที่ใส่อยู่นั้น มันไม่อุ่นพอ
There's nowhere left to run,
ตัวเรามันก็จะเป็นไข้
nowhere to hide.
ไอ จาม เหนื่อยไว
No laws or rules.
ทำให้เวลาเราพยายามทำอะไรสักอย่าง
Every man for himself.
หนีอยู่หรือซ่อนอยู่เนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่โคตรลำบาก
Welcome to Chernarus.
เพราะว่าซ่อนอยู่นั้น อยู่ดีๆแม่ง เสือกจามขึ้นมา
You're in hell now,
ไอ้ชิบหาย
and there's no way out.
ก็ได้ยินกันทั้งหมดอะ
Just keep moving.
หากรองเท้าที่เราสวมใส่อยู่นั้น
Keep Keep surviving.
มันเกิดพังขึ้นมา เดินไปสักพัก
Kill
ส้นตีนมันก็จะ เป็นแผล
or be killed.
เลือดก็จะออก เดินไปนานๆ เราก็จะเลือดไหล แผลมันก็จะเวอะ เลือดไหลไม่หยุด ทีนี้ตัวมันก็จะตาย น้ำและอาหารภายในเกมเป็นของหายาก กินใช้ทุกวัน หิวง่ายด้วย พยายามหามาให้พอ 1-2 วัน จะได้ไม่ต้องไปหาบ่อยๆ การออกไปหาอาหารบ่อยๆนั้น ไม่ใช่เรื่องที่ดีเลย เพราะว่าระหว่างที่มึงหาของอยู่นั้น มึงอาจจะโดนคนอื่นส่องได้ หรือระหว่างทำอาหาร มันก็ต้องจุดไฟ พอจุดไฟแล้วถ้าเกิดเป็นตอนกลางคืน แสงสว่างนิดเดียวเนี่ยก็เห็นเป็นกิโลแหละ แต่เป็นตอนกลางวัน เขาก็เห็นควันไฟลอยขึ้นมา เขาก็วิ่งมาตบมึงอีกแหละ
กวนตีนขมับแม่ง
The disease spread quickly,
และเมื่อมันได้เสื้อผ้า
and only a few were immune.
อาหาร ยาที่ดีพอแล้ว
Lost desperately fighting for survival.
แน่นอนก็ต้องหาอาวุธ ไม่ว่าจะเป็นมีด ไม้เบสบอล ท่อเหล็ก ชะแลง
Society has fallen.
กระเจียวเรืองแสง แล้วก็ขวาน
There's nowhere
แต่ที่สำคัญไม่แพ้อาหาร มันก็คือปืน
nowhere to hide. No laws or rules.
เพราะงั้น ก็จะมาขอข้ามไปที่ เรื่องปืนเลยละกัน
Every man for himself.
เพราะระหว่างที่เราหาอาหารกับเสื้อผ้าเนี่ย มันก็ต้องเจออย่างอื่นอยู่ แล้ว
Welcome to Chernarus.
ยกเว้นปืน ที่มันโอกาสเจอ น้อย
You're in hell now,
สุดๆ
and there's no way out.
ปืนเกม นี้ยิงตายทุกกระบอก
Just keep moving.
ปืนก็คือปืน
Keep hiding.
ยิงให้โดนก็พอ
Keep surviving.
เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าปืนนี้มันดีกว่าปืนนั้นไหม เก็บมาเลย
Or be killed.
เพราะต่อให้คุณเก็บปืนมา ไม่ใช่ว่าจะยิงได้ ส่วนใหญ่อะเจอปืนก็ ไม่เจอแม็ก
The disease spread quickly,
พอเจอแม็กก็ไม่เจอ กระสุน
and only a few were immune.
ถ้าหากคุณโชคดีคุณอาจจะเจอในบริเวณใกล้ๆกัน
Lost and desperately fighting For survival.
หากโชคไม่ดี คุณก็อาจจะนู่นเดินไปเถอะ 5 กิโลหาอีกอย่างหนึ่งได้ สรุปก็คือ
Society has fallen.
ปืนอันไหนที่คุณมีพร้อมทุกอย่างเก็บมาเลย
There's nowhere left to run.
ยิงได้ หมด คุณเอาอันนั้นไว้ก่อนเลยอันดับแรก แต่เจออันไหนถูกใจทีหลัง
No laws or rules.
ค่อยไปเก็บ แต่เก็บของที่มันไม่จำเป็นไว้กับตัวเยอะ
Every man for himself.
เพราะมันมีระบบ stamina ซึ่งหากคุณแบกของเยอะเกินไป
Welcome to Chernarus.
ตัวคุณจะถูกลดค่า stamina ลง ทำให้ไม่ สามารถ วิ่งไกลๆได้
You're in hell now,
หรือ กระโดด ข้ามแพงๆ
and there's no way out.
ทุย หรือกระโดดข้ามกำแพง สูงๆ
Keep moving.
เพราะงั้นเอาเท่า ที่จำเป็นพอ
Keep hiding. Keep surviving.
ปืนที่ได้มาหากมันไม่ใช่ปืนที่สมบูรณ์
Kill
เป็นปืนที่ เสียหาย
or be killed.
เราจำเป็นจะต้องหาอุปกรณ์ในการล้างปืนมาก่อน เพื่อบำรุงรักษามัน ให้มันกลับมาอยู่ใน สภาพที่พร้อมใช้งาน
The disease spread quickly, and only a few were
หากเราใช้ปืนที่ไม่สะอาด มันมีโอกาสสูง
lost and desperately fight for survival.
ที่ลูกกระสุนจะติด หากปืนติดระหว่างการยิงสู้กัน คุณก็สวดมนต์ได้เลย
Society has fallen.
ขอให้ศัตรูมันยิงคุณไม่โดน แล้วจาก นั้นคุณก็ต้อง
There's nowhere left to run,
แก้สถานการณ์ให้เร็ว โดยการเอากระสุนที่มันแจมออกมา
nowhere to hide.
แต่ส่วนใหญ่ถ้ามันติดแล้วเนี่ย
No laws or rules.
มึงตายเหอะ
Every man for himself.
การ reload กระสุนเกมนี้ไม่ใช่ว่าแค่กด R แล้วมันจะโหลดให้มึงง่ายๆอย่างนั้น
Welcome to Chernarus.
ต้องดูรุ่นปืนด้วย ใช้ แม็กอะไร
You're in hell now,
ลูก เบอร์ ไหน
and there's no way out.
ใช้แม็กหรือ ไม่ใช่แม็ก
Just keep moving.
ก็แล้วแต่
Keep hiding. Keep surviving.
หากปืนไหนที่จำเป็นต้องใช้แมกกาซีน
Kill
พอคุณได้มันมา
or be killed.
คุณก็ต้องเอาแมกกาซีนอันนั้นมาถือไว้ในมือ แล้วก็เอากระสุนรุ่นนั้นที่ตรงกับแม็กใส่เข้าไปในแม็กทีละนัด
The disease spread quickly,
ซึ่งนั่นใช้เวลาพอ สมควรในขั้นตอนนี้
and only a few were lost and desperately fight for survival.
ทำให้เกม นี้ หากเกิดเหตุฉุกเฉิน แล้วลูกกระสุนคุณดันหมด มันก็จะเป็นเรื่องที่ยากที่จะนั่งยัดกระสุนใหม่ในระหว่างที่ยิงต่อสู้กัน
Society has fallen. There's nowhere left to run,
ส่วนปืนที่ไม่ใช้ แมกกาซีนนั้น
nowhere to hide.
ข้อดีมันก็คือ มีแค่กระสุน
No laws or rules.
แล้วก็ ปืน พอยิงหมดแล้วคุณก็ โหลดลูกยัดใส่ปืนเข้าไปเลย
Every man for himself.
เช่นปืนลูกโม่ ปืนลูกซอง หรือ ปืนสไนเปอร์ไรเฟิลบางรุ่น
Welcome to Chernarus. You're in hell now,
พอฟังมาถึง จุดๆนี้แล้วบางคนอาจจะคิดว่าเกมมันเล่นยากไปปะวะ
and there's no way out.
แล้วมันจะสนุกไหมเนี่ย
Just keep moving.
ความสนุกมันอยู่ตรงไหน
Keep hiding.
ใช่ มันยาก
Keep surviving.
แต่มันก็ไม่ได้ยากเกินไปจนทำให้รู้สึกว่าท้อแท้ขนาดนั้น
Kill or be killed.
หากคุณเริ่มเข้าใจกับระบบมัน และเอาตัวรอดในเกมได้ในระดับหนึ่ง
The disease spread quickly,
มันก็จะมี ความสนุกตื่นเต้นของมันอยู่
and only a few were immune.
คุณเคยมีประสบการณ์ที่
Lost and desperately fight for survival.
โดนไล่ยิงในเกมเกมไหนที่ทำให้คุณหัวใจเต้นแรงได้บ้าง สำหรับผม DayZ มันเป็นเกมแรกที่ทำให้ผมรู้สึกแบบ นั้น
Society has fallen.
There's nowhere left to run,
มาพูดถึงจุดเด่นของเกมบ้างละกัน
nowhere to hide.
การต่อสู้ด้วยอาวุธปืนนี่ถือเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งสำหรับเกมนี้
No laws or rules.
ไม่พูดถึงมันก็คงไม่ได้
Every man for
การเล็งที่ค่อนข้างยากและลำบากกว่าเกมอื่น การกะระยะของเป้าหมาย
Welcome to Chernarus.
รวมไปถึงการเอา ลูกออกจากรังเพลิงแล้วใส่
You're in hell now,
กลับเข้าไปใหม่
and there's no way out.
ถ้าเป็นปืนที่เป็น พวก bolt action ยิงไปนัดหนึ่ง
Just keep moving. Keep hiding.
เราก็ต้องกดปุ่มเพื่อมันเอาลูกเก่าออกแล้วเอาลูกใหม่เข้าไปอีกครั้ง
Keep surviving.
ซึ่งต่างจากเกม
Kill
FPS เกมอื่นๆ
or be killed.
ที่หลังจากยิงเสร็จแล้วเกมก็จะเป็นคนทำให้เราอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องมากดหาเหวอะไรให้มันยุ่งยากแบบนี้
Disease spread quickly,
เพราะงี้นัดแรกที่ ยิงออกจากปากกระบอกของเราเนี่ยมันสำคัญที่สุด
and only a few lost
หากเรายิงไม่โดนนั้นโอกาสที่เป้าหมายจะหนีหรือยิงเรากลับ
fighting for survival.
มันก็มีมาก มาพูดถึงเรื่องบรรยากาศภายในเกมบ้างดีกว่า
Society has failed.
บรรยากาศ ภายในเกม
There's nowhere left to run,
ทำออกมาได้ค่อนข้างสมจริง ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือน
nowhere to hide.
เมืองร้าง
No laws or rules.
บรรยากาศภายในป่าเขา มี แม่น้ำลำธาร
Every man for himself.
มีน้ำตก มีสัตว์ป่า โดยเฉพาะในป่าเนี่ยทำออกมาได้สวยมากๆ
Welcome to Chernarus.
ถ้าว่าไม่ติดเป็นเกมแนวนี้ เดินเล่นเพลินๆ
You're in hell now,
อารมณ์เหมือน มาเที่ยวอุทยานแห่งชาติเลย
and there's no way out.
เสียงปืนผมบอกได้เลยว่า
Just keep moving.
ไม่มีเกมไหนทำเสียงปืนได้โหดเท่าเกมนี้
Keep hiding. Keep surviving.
ยิงแต่ละทีเนี่ย
Kill
สะใจสุดๆแทบอยากจะหาเอียร์ปลั๊กมาใส่กันเลยทีเดียว
or be killed.
ตอนยิงนี่เสียงอย่างกับยิงปืนจริงๆยังไงอย่างนั้น หูแทบพัง เจ็ดเข้โคตรแรง เม็ดเดียวตายเลยเหี้ย มาพูดถึงระบบสร้างบ้าน
The disease spread quickly,
สร้างฐานกันบ้าง
and only a few were immune.
เราสามารถเอาบ้านเรือนภายในเกมเนี่ย
Desperately fighting for survival.
หรือตึกก็ได้ มาสร้างเป็นฐานที่มั่นของเรา โดยการตัดไม้หรือไปหาแผ่นเหล็ก กับตะปูเนี่ยมาตอกปิดเป็นรั้ว
Society has fallen.
เป็นประตู
There's nowhere left to run,
บ้าน สร้าง ล็อก
nowhere to hide.
ไม่ให้คนอื่นเข้าได้
No laws or rules.
เราสามารถหาเอา ของที่เราเนี่ยหามาได้
Every man
เอาไปเก็บไว้ในบ้าน มันจึงเป็น gameplay ที่ค่อนข้างน่าสนใจ
Welcome to Chernarus.
สำหรับพวกที่ เล่นกันเป็นกลุ่ม
You're in hell now,
มีเพื่อน เยอะๆ
and there's no way out.
เกมมันไม่จำกัดว่าเล่นได้กี่คน
Just keep moving.
เซิร์ฟหนึ่งมัน อัดเข้าไป100คน
Keep hiding.
มึงมีเพื่อน 100คนมึงก็เอาใส่เข้าไป
Keep surviving.
แล้วแต่มึง มึงจะไม่ยิงกับคนอื่น จะยิงกับเพื่อนมึงก็เรื่องของมึง
Kill or be killed.
นะ ถ้าหากเล่นกับคนอื่น แล้วมึงไม่มีเพื่อน โดนบุก ฐาน
The disease spread quickly,
มึงก็สู้คนเดียว กัน บ้านไม่ไหวหรอก
and only a few were immune.
แต่มีเพื่อน เพื่อนช่วยได้
Lost and desperately fighting for survival.
หรือเปล่าไม่รู้ ก็เอาเป็นว่ามันดีกว่าเล่นคนเดียวแล้วกันนะ หาเพื่อนมา ด้วย
Society has fallen.
สุดท้ายนี้ผมอยากจะ บอกว่าเกม
There's nowhere left to run,
นี้อย่าพยายามเป็นคนใจดี
nowhere to hide.
กับคนที่เราไม่รู้จัก มีให้เลือกแค่ไม่ฆ่าก็ถูกฆ่าวันนี้เราไม่ฆ่าเขา
No laws or rules.
วัน หน้าเขาก็กลับมาฆ่าเรา
Every man.
เท่านั้นเอง เห็นไม่ใช่อะไรที่ไม่ใช่พวกเราเนี่ย
Welcome to Chernarus.
ยิงแม่งทิ้งไปเลย
You're in hell now.
เกมเปิดขายนาน แล้ว
No way out.
หาซื้อได้ที่ Steam
Just keep moving.
PS Store
Keep hiding.
แล้วก็ Xbox Store
Keep surviving.
นะ มีทุกแพลตฟอร์ม ยกเว้น Nintendo
Or be killed.
ใครที่ถูกใจวิดีโอนี้ แล้วก็อยากจะชวนเพื่อนมาเล่นเกม DayZ
The disease spread quickly,
ก็อย่าลืมกดไลค์
and only a few were immune.
กดแชร์ กด Subscribe ให้ผม
Desperately fighting for survival.
NEC Gamer และสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
Society. This is DayZ. This is your story.